น่าจะไม่โอ้เนี่ยนี่ก็ปลาเจาะเกาะครับ
เจาะเกาะครับตัวนี้ไส้สวยเจาะเกาะ
เรียกว่าเจาะเกาะ โอ้ขึ้นมาเป็น กล้วยแดงนะครับนี่เขาเรียกกล้วยแดงใช่ไหมครับโอ้โห ผ่านตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับ
ฝีมือครับเมจิกโอ้โห มาเลย
มาหาเองเลยครับหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ โอเค สวัสดีครับ Longlay กันอีกแล้วนะครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าแหลมพรหมเทพนะครับ วันนี้เราจะไปตามล่าหา ของดำและของแดงทะเลลึกกันนะครับภูเก็ตนะครับ ครับ นี่มากับเรือ ไต่เกียงนะครับโอ้ ครับวันนี้เราไปพาไปหาอะไรครับเป้าหมายของเรา
ฮะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไม่รู้จะได้ว่าหาสีดำกับสีแดง
สีดำกับสีแดงน้ำลึกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าผู้ร่วมทริปของเรานะครับ นี่ครับ ซี อี โอ บริษัทมัดเป็ด
ครับผม
ฮุกเมเกอร์ครับโอ้โห
ครับผม
วันนี้ตั้งใจจะตกปลาอะไรครับ
อ๋อวันนี้เรามา test เบ็ดครับ
เทสเบ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้จะ
วันนี้ทำมาหลายแบบ
อ่ามาเดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วสำหรับน้ำลึกนี่เบ็ดมีไหมเบ็ดน้ำลึก
เบ็ดน้ำลึกก็มีฮะ
ตกเก๋าถ่านตกอะไรมีไหมครับ
ก็มีเบ็ดสองสิบซองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
นี่ไต่เบิร์ดมือล่าดอกแดงของเรานะครับ กำลังมัดเบ็ดอยู่นะครับ
วันนี้มาหาของดำครับ
ของดำนะครับผมอ่า
เรือเรือมา เรือเรือเสาดอกแล้ว
เรือเก๋าดอกวันนี้หาของดำนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูว่าเป็นยังไงกันต่อนะครับ เดินทางกันอีกไกลพอสมควรเลยครับอ่า จุดหมายเราน่าจะประมาณหน้ากระตะหน้า
ยี่แปดมายี่แปดนู่น
ยี่สิบแปดไมล์นะครับ อ่าตะวันตกของที่เกาะภูเก็ตนะ ตรงนี้อ่า อ่าวในหานนะครับเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านแหลมพรหมเทพมานะครับ แม่เดี๋ยวมา เล่าให้ฟังกันต่อนะครับเป็นยังไงครับเจอกัน หมายแรกน้ำเก้าสิบนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ
ตายไม่เด็ก
อ่ามาเจอเชื้อหน่อยๆนะครับ
เฮ้ยไม่ลงเหยื่อ พี่แตกเมียพี่แตกสวยๆเลย
นี่เหรอ
มาสายนี้มันก็ต้องไปสายนี้อย่าอย่าหลง
ตัวแรกมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นขี้แตกนะครับมาดูกันนะครับ
นี่ก็เจาะเกาะ
เป็นเหยื่อสด
เดี๋ยว อย่ากลัวดิ ไม่ไม่เดียวเดียวเดียว
นี่คือปลาขี้แตกปลาทะเลน้ำลึกนะครับ รสชาติอร่อยมากหาทานได้ยากตามตลาดไม่ค่อยมีกันนะ
ไหนวะ ของของไปนะไม่ใช่ไง
ปลาขี้แตกครับที่เขาเรียกว่าขี้แตกว่าตกมาส่วนใหญ่
ข้างบน
เอ
เออลองลง่นี้
อ
วางแล้ว
ขี้หรืออุจจาระเนี่ยจะจุกที่ ก้นนะครับ
ตัวเดียวครับ นัดนะ
นัดคุกเมเกอร์ครับเป็นปลาอะไรครับผม
ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเหลืองมัน
โอ้ สู้เขาไหนดึงคันนะครับ โอ้สู้อยู่ครับ
ไม่ดีอะไรอ่ะ
ทีสาม เจาะเกาะครับผม โอ้สีทอง
เห็นไหม
ตัวบนสีทองนะครับ กับเจาะเกาะนะครับโอ้โหสีทองไซส์นี้
กล้วยแดง เกียด
ปลาสีทองนะครับปลาสีทองตัวนี้
ทองแท้นะครับ หรือทองหมากว้างวะ
เอ่อตัวใหญ่ๆนี่หนักถึง
สีทองนะครับ โอ้โห
สิบถึงสิบกว่ากิโลนะฮะตัวนี้ขนาดค่อนข้างจะเล็กนะครับผม
นี่คือ
อ่าตัวนี้เป็นตระกูลปลาสีทอง
ลูกปลาสีทองครับอันนี้เจาะกอครับ
สีทองแท้นะครับเป็น
ใหญ่เว้ย
โอ้นี่ก็เจาะกอครับ
ปลาน้ำลึก
อร่อยนะจอก่อนเนี่ย
เอ่อแถวไหล่ทวีปที่หลายๆคนตามหาอยู่
โอ้เนี่ยนี่ก็ปลาเจาะกอครับ
เจาะเกาะครับวันนี้
นะครับผม ปลาสีทอง
เรียกว่าเจาะ
ไซส์สวยเจาะเกาะ
เนื้อค่อนข้างอร่อยมากนะครับ
ไซส์สวยครับทอดอร่อยมาก ใจกว่าสีทองนะครับนี่สีทองนะครับ หายากมากนะครับสีทองไซส์นี้
ไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ้โห
ไอ้วิวเก็บปลาใส่ลัง
อ่านี่โอ้เจาะก่อนนี่ไซส์สวยนะครับ เดี๋ยว ไม่ได้ไซส์นะครับเดี๋ยวขอ
เหี้ย
จิกกินเหยื่อจิกนะครับจิกได้นะครับตัวหนึ่ง
ปลาเหี้ยอะไรวะ แม่ทำไมเล็กจัง เฮ้ยหลุดไปแล้ว
ไม่รู้ เหยื่อไม่ถึงวะ
แย่ไม่ด่า
โอ้โห
ขึ้นเลยเหรออร่อยอยู่อ๋อ
สองร้อยครับ ตัวแรก
ขึ้นเลยเหรอ
โอ้โห โอ้ชิบหายแล้ว
หักเลยอ่ามึงไม่จับนั่นเฮ้ยกูกำลังจะปล่อย
ดาบเงินนะครับ
ปลาอร่อย ยังตกได้ไหมครับ
นี่ดาบเงินนะครับ ทอดอร่อยมากแล้วก็ไหนครับ
นี่เป็น
ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปลา
ครับเป็นใหญ่
เก๋า
แมงป่องน้ำ
เลยมั้ง
โป๊ะครับ
ลึกนะครับหรือว่าบ้านเราเรียกปลาเก๋าโป๊ะนะฮะเป็นปลาน้ำลึกอีกชนิดหนึ่งนะครับผม
ติดหรือเปล่าครับ ตัวนั้นครับ ยังอยู่ใช่ไหมครับ อ้าวไม่รู้ได้ไงครับ โอ้ยังไม่อยู่เลยอ่ะ
ยาวมันนะ
ขึ้นมาเป็นตัวนี้เป็นสีทองกล้วยนะครับ
โอ้ขึ้นมาเป็น กล้วยแดงนะครับนี่เขาเรียกกล้วยแดงใช่ไหมครับอ่า
หรือปลากล้วยแดงนะครับ เป็นปลาน้ำลึกอีกชนิดหนึ่งในตระกูลสีทองครับเนื้อค่อนข้างจะมีสีเข้มนิดนึงครับผม
ดูเหยื่อสดนะครับเดี๋ยวขอรูปภาพหน่อยครับ น้ำร้อยแปดสิบสี่เมตร ร้อยแปดสิบสี่เมตรนะครับ เชือค่อนข้างสวยเดี๋ยว ยังร้อยเท่าไหร่ครับ เกือบร้อยเมตรอยู่เลยครับ
จะหลับแล้วเนี่ย
สู้อยู่นะครับขึ้นมาเหยียบยี่สิบเมตรแล้ว อ่าเริ่มลอยแล้วครับปลาเริ่มเฉียงแล้วครับ ตัวอะไรครับ บุ้งหรือเปล่า เป็นปลาเก๋าที่เราตามหาหรือเปล่าครับ บุ้งมาแล้วครับ
แม่
ใช่ครับผมโอ้โห ถ่านตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับ
ใช่ดี
เก๋าถ่านตัวแรกครับโอ้
มาแล้วเว้ย
นิ่งๆครับมาแล้วครับหนึ่งตัว
เก็บมา
หนึ่งตัวนี่ครับเก๋าถ่านที่เราตามหากันนะครับวันนี้
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือปลาเก๋าถ่านนะครับ
ของดำ
หรือว่า
โอ้ติดปลายนิดเดียวใช่ไหม
ชื่อภาษาอังกฤษสามัญก็คือ
อย่าไม่ได้เลย
X bar grouper นะฮะเป็นปลาเก๋า
นะครับ นี่ครับเก๋าถ่าน
น้ำลึกนะครับอยู่ระดับน้ำ
ที่เราตามหากัน
ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
เนื้อของเขาจะขาวมากครับเนื้อเวลา
กว่าเมตรเลยนะครับ เป็นปลาที่หลายๆคนค่อนข้างตามหานะฮะ
เอามาทำลวกจิ้มนะครับ
เนื้อมีสีขาวครับ
ไม่ถึงนี่นะ
ปลาขึ้นจากน้ำลึกจะตาหลุดนิดหน่อยนะครับ
รสชาติอร่อย หรือเขาเรียก ปลาเก๋ามังกรนะครับในหลายๆรายการนะครับ
เนื้อเลยเนื้อเลย
ตัวนี้คือปลาเก๋าถ่านนะครับ
นะครับ
ปลาเก๋าถ่านภูเก็ตนะครับผม
เก๋าถ่านนะครับ ทะเลภูเก็ตนะครับ
เดินเข้ามาหาเองเลย
มาแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ เรายากครับยากครับ
เจ้ามันพอวันนี้ไม่กิน โอ้โหจะสู้เหรอ นั่นแหละ
เหยื่อตีบ ไปได้เหลือขึ้นมาแล้วกันนี่
<laughs> ไปนะถ้ามีน้ำหนักถ้าเป็นผ่านนะ ถ้าโซ่ถึงผิวน้ำก็เป็นผิวปลอมถ้าไม่โซ่ก็เป็นเก๋า มาเลย
ลอยนะครับมองคุณหน่อยครับ
อ่ามาลอยตรงนี้เลย ลอยแล้วครับโอ้ สุดยอด โอ้สวยใช้ได้เลยใช้ได้ ฝีมือครับนี่จิ๊กโอ้โห โอ้นี่นี่ดูกล้องหน่อย
สุดยอดเลยครับ
ตัวแรกในชีวิตครับ แตะมือหน่อยเอา สำเร็จแล้วครับโอ้
ก่อนใครไหม อัดไปก่อนอัดไปก่อนช้าๆตัวใหญ่มัน
โอเคอะ
ไม่ดึงเลยอะไม่ดึงเหรอ
ตัวเพียวๆเลย
แล้วของกูยังมีเหรอไอ้ยี่หายไอ้เหี้ยเฮ้ย
มีมีฟันอย่างนี้นะ อันนี้แน่นอนครับคนนี้แน่แน่นอนครับสายทอดอย่างนี้ครับ
โอ้ทำไมตัวมันหนักอย่างนี้ เอ้ยของกูยังมีเปล่าวะ
ลอกกูนัดพอเอ้ยใส่ลอกกูนัดดีกว่าขาดนี้ข้านต่อช็อกแล้ว เดี๋ยวไปแต่ไปทั้งพวงไว้ซื้อสายให้นะ อะไรครับ
ที่บ้านมีเยอะแยะ
ยี่สิบสองครับใกล้ความจริงนะครับสายทอดไปเรื่อยนะครับตอนนี้ น่าจะเป็นอะไรครับจากการคาดคะเนครับ มฤตยูดำอีกหรือเปล่า
น่าจะเป็นเก๋าพริกไทยครับ กระเทียมพริกไทยครับ
เก๋าอเดียมพริกไทยนะครับเก้าแปดนะครับ
ของของใครอะ
เจ็ด
มันหลุดข้างบนหรือเปล่า
หก
เหมือนกับหลุดข้างบนหรือเปล่า
ห้าเออ
ห้องของใครอ่ะ
เอาเนี่ย
ห้องไอวิวอ่ะโน่นมาละ
มาแล้วครับข่าวมาแล้วพริกไทยจริงๆด้วย
เกลียดไหนตัวไม่หนักชีพหายเลย
อ้อยเหลืองนะครับ
แม่งเหลืองตัวเบิ่มเลย
ไอเหลืองใหญ่เว้ย
โอ้พริกไทยครับเก๋าพริกไทยครับนี่ครับ
ไทย นี่เห็นไหมเราทายแม่น
เก๋าพริกไทยครับผม เก๋าเหลือมหรือเก๋าพริกไทยนะเขาเรียกตัวนี้ฮะ
เฮ้ยไอเหลือมเหรอ
เก๋าเหลือม
เฮ้ยเกาเหลือมเหรอว่ามีด้วยว่าน้ำ
เก๋าเหลือมเก๋าพริกไทยเหมือนกันครับ
ร้อยแปดสิบ ไม่ใช่พริกไทย
เนี่ย
เออมันอยู่น้ำร้อยยี่ร้อยสามเอง
เนี่ยเก๋าเหลือมพริกไทยตัวเดียวกันนะไม่ใช่เหรอ เก๋าเหลือมหรือเก๋าพริกไทยนะฮะ
เกาเหลือง ผสมกันแม่งจุดพริกไทย
ลุ้นคันนี้ดีกว่าครับพระเอกของเราวันนี้โอ้โห นัดมัดเบ็ดทำงานอีกแล้วครับ เจ้าของแบรนด์ฮุกเบเกอร์นะครับ ตอนนี้ใช้เบ็ดอะไรครับ
แบต
อุปกรณ์
โอแบตสโลของ แอล เอฟ นะครับรัว
อะ
Factory ซี โอ
แล้วใช้ใช้สายอะไรยังไงบ้างครับอธิบายหน่อย
สายไวเอ้ยสายสายโอเชียครับ ที สาม
อ๋อของของคนนั้นนะเดี๋ยวผมติ๊กก็ได้ เล็กหน่อยนั่นถอดสายมาเลย
คันคันยามากะคาราเฮด
โอ้
หกสองทับสี่
ผมติ๊กเองเดี๋ยวผมติ๊กเอง นะครับ น่าจะเป็นอะไรครับตัวนี้
น่าจะเป็น เก่าครับ
ถ่านหรือทองเก๋าใช่ไหมครับ
เก่าแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่า
อ๋อของคนนั้นไปเลยฮะเดี๋ยวผมติ๊กเอง โอ้ ยังสู้อยู่เลยครับสู้ไหม โอ้โหรอจริงครับวันนี้
ตั้งใจเลยครับ
ตั้งใจเลยนะครับ พรุ่งนี้แข่งตกปลาทำไรนอนใช่ไหมโอ้ยลอยไปแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว
มาอีกแล้วครับ
ดำอีกแล้วนะ
ดำอีกแล้ว
มาไหมไอ้ตัวเบิร์ดตัวเบิร์ดตัวเบิร์ด
โอ้ยกระวัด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 โอ้ รอดมาก่อนรอดมาก่อนโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาก่อนนะครับ เก๋าถ่านอีกแล้วนะครับ
ว้า
อีกแล้วนะครับฝีมือนะครับ
ว ยอด
อ๋อ ดึงยกเลยโอ้ หัวที่สองนะครับ
ตัดเรือดีกว่า
ที่ฮุกเบเกอร์นะครับ เป็นไง ดึงมาได้ เอาทานตัวที่สามของวันนี้นะครับ นั่นไงครับโอ้โหนั่นไงครับเห็นไหม
นู่นไง จังหวะสไป
จังหวะนี้เลยครับโอ้โหสาวสอยมาอีกแล้ว โอ้โห มาครับ บริษัทมัดเบ็ดวันนี้ฮอตเหลือเกินครับผม
จังหวะสตัด
ใช่หรือเปล่าครับ ใช่แน่นอนนะครับ
ไม่รู้ปลาอะไร
ไปครับ โอ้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 สู้ครับยังสู้ครับ
น้ำยี่สิบไอ้นัทไม่ไปเลยไงนัท
ครับ มีอะไรกันแน่ครับลุ้นกันหน่อย มาหรือยังมาหรือยัง มาแล้วครับ
เหลือง
เหลืองหรือเหลือม
เหลืองอำพัน
เหลืองอำพันครับแจ็คเหลืองนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ใช้ได้เลย
คือยกเลยครับ
นี่บ้านเราเรียกเหลืองลำดวนหรือเหลืองอัมพันธ์นะครับ
โอ้อร่อยอีกแล้ว
เออเป็นปลาแนวไหลทวีปตระกูลกระพงชนิดนะครับ
เหลืองอำพันนะครับตัวนี้ครับ
หาได้ตามไหลทวีปอันดามันฮะเนื้อนิ่มมากครับ
นะครับ
ประกอบอาหารได้หลายอย่างครับรสชาติอร่อยครับ ตัวนี้อร่อยมากๆครับผม
ศึกษาการช่างแล้วงานนี้